สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พาคุณผู้ชมมาดูรถใหม่ครับ อยู่กันกับทีมงาน SP คอนกรีตอุบลนะครับคุณผู้ชมครับ SP คอนกรีตอุบล อยู่กับเจ้า Hitachi ZX210 SE นะครับ เป็นรุ่น 6 นะคุณผู้ชม ขีด 6 นะครับ ตัวนี้ เป็นครั้งแรกครับสำหรับช.วัชรพลที่ได้มี โอกาสมาถ่ายทำหรือว่ามานำเสนอ หรือว่ารีวิวนะครับ สำหรับรุ่น 6 จากค่ายฮิตาชิ ตรงนี้เป็นตัว SE นะคุณผู้ชมนะ SE ก็น่าจะเป็น รุ่น standard นะ ข้อมูลมีน้อยนะครับ ขออภัยอาจจะพูดสเปคไม่ถูก เราก็จะไม่เห็นกล้องหลังของเขานะครับ ไม่มีกล้องหลัง ยืนถ่ายอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคุณผู้ชมก็อาจจะมีรถวิ่งไปวิ่งมารบกวนนะต้องขออภัยด้วยนะครับ พื้นที่แคบนะพื้นที่แคบ SP คอนกรีตอุบลตัวนี้เขามีรถปูคอนกรีตด้วยนะ แต่ว่า งานปูคอนกรีตยังไม่ได้ทำนะครับ มีทำเสร็จไปบางส่วนแล้วครับ ทำเสร็จไปบางส่วนแล้ว อีกบางส่วนก็ยังรอพื้นที่ครับ รอเตรียมผิวก่อน รถใหม่ๆวิ่งๆเลยคุณผู้ชม 300 ชั่วโมงครับ เพิ่งแกะมาได้ยังไม่นาน ตัวนี้น่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์ common rail นะ เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะ AR 4HK1X นะ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ 163 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ common rail เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำประมาณ 1,570 ซีซีครับ สำหรับเครื่อง 4HK1 นี่ 4HK1X รีดมาได้ 163 ตัวโดยประมาณครับ 222 กิโลวัตต์ครับ คูณ 1.341 ออกมาก็ 163 แรงม้า โอ้ยทำงานยาก เป็นงานเบาๆนะครับ เอามาทำงานเบาๆก่อนนะ รถใหม่ ก็เก็บเศษยางครับ หรือว่าเศษแอสฟัลต์ นี่เขาใช้รถทุบออกนะ จริงๆมันต้องเอาเกรดเดอร์นะวิ่งก่อน เอาเกรดเดอร์เกรดไปกองๆกันเป็นกองใหญ่ๆครับแล้วก็ตักมันจะได้ง่าย เจ้าร็อกครับทีมนี้ก็ใช้ดัมหลากหลายเหมือนกัน เป็นทีมงานที่หนึ่งที่ใหญ่นะครับสำหรับ SP คอนกรีตอุบลเนี่ย เห็นว่ามี PC 300ด้วยนะ ออกมาใหม่หลายคันอยู่ครับหลายคันอยู่นะ ไม่รู้ว่ากระจายกันอยู่หน้างานไหนบ้างนะครับอยู่จังหวัดอะไรบ้างก็ไม่แน่ใจว่าไปทางไหนกันบ้างนะ หน้างานนี้รู้สึกว่าจะมีคัน2คันนะหน้างานที่อำนาจเจริญนะครับ โอเคครับเจ้าร็อกเราไปแล้ว เสียงเครื่องยนต์ดังคล้ายๆรุ่น3นะ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่แน่ใจว่าบล็อกเดียวกันไหมแต่ว่าเป็น 4HK เหมือนกันนะครับ ทำงานประกบคู่กันกับปั๊มของฮิตาชิเอง รถ300ชั่วโมงนะครับ สีเหมือนมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับสีชาไทย ออกมาทางสีชาไทยนะครับ อาจจะไม่ได้ส้มเหมือน รุ่น1รุ่น3รุ่น5นะคุณผู้ชม ขออภัยนะครับรถเยอะครับ <laughs> ปกติมันต้องมีรถเล็กๆมาเก็บนะพวกรถ70อย่างเงี้ยครับมีใบดัน แบบนี้ก็ยากลำบากเลยครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละกลองนานเหมือนกันครับมันทำยาก ตัวนี้บุ้งกีรู้สึกว่าน่าจะเป็นบุ้งกี 0.9 นะคุณผู้ชม ตัว SE นะ SE เนี่ยจะแปลมาจาก Special Edition หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่า เป็น Standard Edition หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สไตล์เหมือน SM ของโกเบแล้วก็ CE ของโคมัสุ แล้วก็ GC ของ Caterpillar นะครับ สไตล์เดียวกัน ตูดโดนแดดครับ วิบวับเลย โอ้ยมันทำยากเลยครับนี่แบบนี้นะ ไม่ได้แล้ว <laughs> อาจจะต้องดันเข้าแท็กเลยครับ ถ้าให้ผมหลับตานะครับ หลับตาแล้วก็ฟังเสียงโดยที่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรมาก่อน ผมจะตอบว่าเป็นรุ่น 3 <laughs> ถ้าให้หลับตาแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับ ให้ตอบว่าเป็นรุ่นอะไรนี่ผมจะบอกว่าเป็น ZX 200-3 เลยนะ เอาเดี๋ยวหมดกองนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนฝั่งดูครับ ลองเปลี่ยนฝั่งกันดูรู้สึกว่าฝั่งนี้รถเยอะ ตอนที่ผมยืนดูนี่มันไม่เยอะนะรถไม่ค่อยวิ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงเย็นๆแล้ว คนน่าจะเลิกงานครับ ฮิตาชิ ZX 210 SE นะครับ นี่คือชื่อของเขา เครื่องยนต์ก็เป็น AR 4HK1X นะครับ 122 กิโลวัตต์ อยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาที หรือว่า 163 แรงม้าครับ 163 SP นะครับ 2,000 รอบต่อนาที น้ำหนักตัว 21 ตันครับ 21 ตัน 210เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ